ครับสวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมจะมา บอกการตั้งผานยกร่องครับ นี่ครับวิธีตั้งของผม ครับ จุ่มเห็ดแล้วแล้วครับ มาไถผานสามไว้ครับมาที่นี่ฝนตกมาแห้ง ผู้ปลูกเพิ่นก็อยากปลูกครับ นี่ครับ การตั้งผานร่องนะครับเนาะ องศาของผานเนี่ยครับ บ่ต้อง บ่ต้องงุ้มแห้งเกินไปแล้วก็บ่ต้องหงายแห้งเกินไปครับ การเฮาหงายแห้งการเฮาหงายออกมาสิแห้งครับ มันสิดึงรถแห้งครับแล้วก็ มันสิอุ้มดินไปหลายครับ อุ้มดินไปหลาย ในกรณีคู่มันเฮา บ่ได้เฮ็ดคู่ใหญ่ครับ ก็มันอุ้มดินไปหลาย มันก็สิกวมไปซื่อๆครับ มันก็มันสิเหี่ยลงฝั่งซ้ายครับ เพราะฉะนั้น บ่ต้องให้มันอุ้มดินไปหลายครับให้มันอุ้มดินไปพอประมาณก็พอครับ ก็อยู่องศาประมาณส่ำนี้ครับประมาณ ประมาณสาม สามสิบห้าองศานะครับ สามสิบห้าสี่สิบไปครับ มันจะ อุ้มดินพอดีครับแล้วก็ เวลาเขาตั้งข้างนี้ครับ ใบผานอย่าให้มันกินห้อยล้อครับ อย่าให้มันกินห้อยล้อเบิดให้มันเหลือห้อยล้อประมาณ งุ้มมือหนึ่งครับจากใบผานไปหาแก้มล้อประมาณงุ้มมือหนึ่ง แล้วก็ ก้นเต้าตัวนี้ครับ ก้นเต้าลูกปืนนี่ มันจะไป สุยข้าง คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งครับสุยข้าง คันเราตั้งมาหลายเกินไป มันจะกิน กินคู่ เฮาเฮ็ดมาแล้วเบิดครับมันจะกินไปเครื่องหนึ่งมันสิบ่งามครับ ครับ เล็งเบิ่งแล้วให้ ให้ก้นเต้ามันอยู่ซื่อแก้มล้อก็ได้ครับคือของผม ประมาณนี้ครับ มาเบิ่งข้างซ้ายครับ ข้างซ้ายก็ ก็อยู่กับ เฮาสิเฮ็ด คู่น้อยคู่ใหญ่นะครับเนาะ <coughs> ถ้าเราเฮ็ดคูน้อยครับกันคูน้อยมันหยับผานเข้ามา ใกล้กันครับ คันเฮ็ดคูน้อย องศาของผานนี่ครับนี่ครับมือผม คันเราเฮ็ดคูน้อยเราตั้งให้มันงำเข้าจั่งซี้ครับ นี่ครับองผานองศาของผานครับงำเข้าจั่งซี้ มันจะดึงดินขึ้นบ่หลายครับ มันสิพอดีกับคูน้อยครับ แต่ว่าถ้าเราถ้าเราหยับ หยับออกไปหลาย ถ้าเฮ็ดคูใหญ่ องศาผาน ต้องหงายออกจั่งซี้ครับองศาผานให้หงายออกจั่งซี้ เราตั้งให้มันหงายออก เพื่อว่าหยังแม่นบ่ครับ เพื่อว่า มันจะดึงดินขึ้นได้หลายครับ คันดึงดินหลายมันก็สิมา ขึ้นมาถึงกันครับกับข้างนั้นข้างนั้นก็สิดึงขึ้นมาได้ครึ่งข้างนี้ก็สิดึงขึ้นมาได้ครึ่งมันสิถมกันพอดีครับ แต่ว่าคันเฮ็ดคูใหญ่แล้วตั้งผานไปด้อมๆทางหน้าจั่งซี้ครับ ตั้งให้มันแงกไปจั่งซี้คันเฮ็ดคูใหญ่นี่ ดินมันสิขึ้นมาบ่ถึงครับบ่ถึงกับตัวนั้นมันมันสิขึ้นมาแค่น้อยน้อยนี่ครับ บัดทีนี้ผู้เสียบเสียบยากครับบัด ถูกจมนะครับ ถูกจมแล้วก็เบิดงานครับบัด มันเสียบบ่ลงครับ ก็สิอยู่ ประมาณนี้ครับของรถผมตั้ง แต่ว่าโครงผานแต่ละโครงแต่ละรุ่นมันก็บ่คือกันเนาะครับ บางรุ่น ใบผานสิ สิงุ้มไปทางหน้าครับบางรุ่นงุ้มไปทางหน้า บางรุ่นก็บางรุ่นก็หงายออกครับ บางรุ่นหงายออกข้างนี้ครับ บางรุ่นงุ้มไปทางหน้า แต่ว่ารุ่น คันรุ่นใดงุ้มไปทางหน้า ผมว่ามัน มันยกร่องบ่ดีครับ เพราะว่า มันดึงรถครับ ตัวที่มันงุ้มไปทางหน้ามันสิดึงรถแรงครับ เราสิคุมคองบ่อยู่ครับ คุมรถบ่อยู่ แล้วก็ คูมันก็สิบ่ตรงครับ มันคุมรถยากครับ ดีที่สุดคันเราเลือกซื้อผานสำหรับมือใหม่นะครับ คันเราเลือกซื้อผานโครงผาน ให้ใบผานมันตั้งตรงครับ ใบผานตั้งตรงคันบ่ซั้นก็หงายออกทางข้างจักหน่อยหน่อยครับ มันจะดีครับตัวนั้น เบารถครับ คันเราตั้งผานได้นี่ เราแล่นคลองแรกได้คลองสองคลองสามนี่ปล่อยพวงมาลัยไถก็ได้ครับ ครับ สมผมเฮ็ดมา ตัวนี้ผมมาเฮ็ดแต่เมื่อวานครับ เพราะว่า มื้อนี้มาเก็บงาน ครับ ผมไปเบิ่งข้างใต้ครับ นี่ครับข้างใต้ เมื่อวานนี้ บ่ได้เลยครับรถตุดสองเทียสามเทียครับเมื่อวาน เอาผานสามมาไถไว้บัดที่นี่ฝนตกครับ มันมาสิไปเป็นหันก็มีเปเดดเดรถครับ นี่ครับ องศาของผาน ข้างซ้ายก็สิตั้งอยู่ ประมาณนี้ครับ ของผมกับคู่ประมาณ เมตรหนึ่งครับ ความกว้างครับประมาณเมตรหนึ่ง นะครับผลงานครับ บางคนถามครับ บางคนถามมาใหม่ตัวนี้ มีไว้หยัง มีไว้เพื่อ ให้มันกวด สันคู่ครับ กวดสันคู่ให้มันเรียบครับนี่ครับแบบนี้ครับ ครับ ให้มันกวดสันคู่ให้มันเรียบครับ กันดินเป็นก้อนดินเปียกแห้ง ครับมันกวดไปมันก็แตกออกมันก็นวลครับ เวลาเราย้ายตอนพันมันก็ย้ายง่ายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อความสวยงามนะครับ แต่พอใส่ไม้นะมัน มันบ่งามครับผมว่า มันก็ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าโค้งผานตัวนี้เป็นโค้งของ ของรถน้อยนะครับของรถ สามหกสี่สิบครับ ผมได้เอามาตัด ตัดข้างนี้ไปต่อข้างนั้นครับเพื่อจะให้มันใส่รถผมได้เพราะว่ามันกว้างกว่ากันครับ นะครับ ตอนไถหดเอาผานสามมาไถครับเบื้องห้องห้องข้างแล้วครับ ผานสามมาไถ ก็สิมายกร่องมัน ฝนตกครับบ้าน ผู้อยากปลูกเพิ่นก็อยากปลูกก็ ต้องได้มาเฮ็ดให้เพิ่นว่านนี่โอ้ยดันตายครับ รถตุดสองเที่ยสามเที่ยครับเมื่อวาน เดินหน้าก็ไปถอยหลังก็ไปครับ เอาไปเอามาก็ เฮ็ดได้แต่ช่วงเทิงนี่ครับ ช่วงล่างใต้เถียงลงไป เฮ็ดบ่ได้ครับ ปล่อยถิ่มไป มื้อนี้ยามมื้อเช้าผมได้มาแก้งานครับ แก้แล้วนะครับ บ่ายโทรบอกเพิ่นมาปลูกแล้วครับบัด นี่ครับ ระยะการปลูกนะครับ จากกลางคูนี้ไปหอดกลางคูนั่น เม็ดหนึ่งพอดีครับ ก็ ระยะเพิ่นปลูกระยะนี้ก็แล้วแล้วแต่ผู้มักนะครับ บางคนก็มักเจ็ดสิบแปดสิบบางคนก็มักเม็ดหนึ่งครับ ครับ ก็ มันสิไล่ตาจักหน่อยแหน่ขออภัยด้วยครับ มันสั่นครับ ครับ ผมก็ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ บอกมือใหม่นะครับเนาะสำหรับมือใหม่ สำหรับการตั้งผานยกร่องก็ ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องแต่งหาตามสภาพพื้นดินเนื้อนครับ ก็คร่าวๆเนาะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ